ถุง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 โอ้ยคูณ10รู้เรื่องครับจัดมาฮะโอ้โหเต็มข้อจริง ผมบอกแล้วว่าขอโยนแค่ทีเดียวเท่า
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเฮียเขียดคนเดิมนะฮะมาจัดหนักจัดเต็มเกมวัวโชคลาภของค่าย PG กันหน่อยอะไปลุยกันดีกว่าครับว่าวันนี้จะเฟี้ยวหรือเปล่านะฮะ พกมาเยอะเลยนะครับวันนี้ใส่ไปครับเอาแบบว่า ตำลึง เต็มเต็มแผงสักดอกนะหรือว่าคูณ10เต็มเต็มสักดอกนะฮะนี่ครับผมมีกำไรก็นี่ครับอ่ะไปฮะลุยลุยโอ้โหแต่ว่าทรงตอนนี้ทรงแย่นะครับทรงแย่นะ <laughs> โอเค อังเปามาช่วยชีวิตไว้ครับไปครับเอ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไม่โยนครับยึกยักหลอกนะเอ้ยยึกยักรอบสองยังไงก็ยังยึกยักหลอกอยู่เหมือนเดิมครับไปเอ้ยรอบที่สาม ยังไงฮะโอ้โหสามรอบติดรอบที่สามโยนครับผม มาโยนสวยๆแล้วขอแจมแจมส้มเต็มแผงไปฮะส้มเต็มแผงไหมมีไหม โอ้โหส้มก็ส้มถูกไปขอเป็นอ่างเปาไปเลยโอ้โหไม่เต็มฮะ <laughs> อ่ะไปกันต่อครับโอ้โหมันมาแบบล้อหลอกเฉยๆนะเอาอย่างไงยึกยักไม่โยนครับผมอะไรครับเนี่ยยึกยักเก่งนะยึกยักเก่งนักนะไปครับ โอ้โหอ่ะ ยังไงโยนไหมไม่โยนครับโอ้โหไปกันต่อฮะไปกันต่อ โอ้ ยังไง ยังไงครับเนี่ยอ่ะยังไงยังไงเรียบร้อยโยนไปที่เรียบร้อยนะจ๊ะโอ้โห กำลังคิดอยู่เลยว่าที่ผมเงียบไปเมื่อกี้ผมคิดอยู่เลยว่าจะเพิ่มเบ็ดดีไหมวะแต่ว่ามองเหลือบมามองทุนแล้วมันไม่ไหวนะเว้ย เอาถุงนี้รู้เรื่องนะ ยังไงครับ โอ้โหประทัดไม่เอาถูกไป ถูกไปถูกไปไม่เอา มาสวยๆมาสวยๆโอ้ยถุงรู้เรื่องนะถุงอะถุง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 โอ้ยคูณ10รู้เรื่องครับจัดมาฮะ โอ้โหเต็มข้อจริง ผมบอกแล้วว่าขอโยนแค่ทีเดียวเท่านั้นเองนะอ่ะ10,000ถ้วนฮะจัดไปสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เลยแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ